นี่ครับ ถั่วฝักยาว จะใส่ตำส้ม กำลังขูดมะละกออยู่
ครับ
วันนี้หลานน้อยมาด้วยครับ หลานน้อยสองคน หลานสาว
เอาข้าวใหม่มา
ทอดมา
ไม่รู้จะเช้าทอดไข่มาไว้แต่เช้าไม่ทันแล้ว
ตำถั่วพอแตกๆ ใส่มะละกอลงไป นี่ หมดนั่นแหละ ใส่มะกอกลงไป มะกอกเก็บข้างทาง ใส่ไป เออ ใส่ปลาร้า น้ำปลาร้าหอมๆ พอละ ผงชูรสใส่หน่อยหนึ่งก็พอ เดี๋ยวผมร่วง <laughs> โอ้
ตาล
น้ำตาลลงไป
แค่นี้พอ
ใส่แล้ว
3 ปี 3 ปี
เออ
น้ำปลา
ไปทีนี้
เอาอะไร
โอ้ ยัง
นี่มะนาว
อร่อยกว่างวดที่แล้วเลยเนี่ย
นี่ อ้าว บีบมะนาวลงไป ใส่ทั้งเปลือกแหละมันหอมดิ ทั้งมะนาวทั้งมะกอก อ้าว หวดลงไป เนี่ย แล้วลองชิมดู
แค่นั้น
เป็นไง แซ่บบ่ เรียบร้อยแล้ว โอ้ย น้ำลายไหลเลย นี่ ตำส้มใส่มะกอก มะกอกนาเด้อ
เดี๋ยวก่อนเธอเอาไก่ไป
นี่ข้าวเหนียวร้อนๆ เลย เอาแบ่ง
ตำส้มก็มากินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเข้ามาใกล้เดี๋ยวเพราะว่ามันนั่งเดินเข้ามามัน
ข้าวเหนียวใหม่เด้อ ข้าวเหนียวใหม่เด้อ
น้องกินตำส้มได้ไหม
นุ่มดิ เนี่ย
กินได้
เออ
หนูน้อยสองคนกินอะไร
กินอะไรลูก
เอาข้าวเหนียวไหม เออ เอาข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวไป
กินได้ไหมลูก
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคนละปั้น
ได้ไหมลูก เผ็ดชอบกิน
นี่ตำส้ม
เออ เก่ง
โน่นผัก มีผักสะเม็ดด้วยครับเนี่ย แซ่บๆ ตำส้ม
เอามา เอามา
นี่
เอาที่นี่
ต้องแบ่งอีกไหมนี่
ลองไว้ตรงนั้นตักละ
นี่คั่วไก่ เอาวางตรงนั้น มา กระเถิบมาทีเนี่ย มาเด้อ มากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับตำส้ม ดูบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยกินข้าวกลางปวก กลางใจนา ปวกกลางใจนาเนาะ
เฮ้ย ก็กินได้
เฮ้ย ก็กินได้ เอาไปให้บนบ้าน ส่งหมดวัน หมดวันเลย
นั่นน่ะ